สวัสดีค่ะ
ค่ะดีค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ 68 เราก็จะมาอยู่ที่ ตลาดริมน้ำจันทบูรณ์
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ
คุณบนมีอะไรแนะนำไหมคะว่าที่นี่มีอะไรดีบ้าง
มีเยอะเลยค่ะสองข้างทางค่ะ มีขนมมีของทานมีของฝากของชำร่วยมีโรงแรมเก่า
ของกิน อ่า อ่า
แล้วก็มีของคุณโรงแรมจิ้งหรีดที่กำลัง renovate กำลังจะเปิดใหม่ของคุณดาราอัษฎาวุธ
อ๋อ
เหลืองสุนทรจะมาเปิดน่าจะใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อ่า อ่
ไกด์ท้อง
ค่ะ
า
ถิ่นไกด์ท้องถิ่น
<laughs> มีโรงแรม
ต้องให้คุณบนเขาแนะนำ
หลวงราชมนตรีค่ะ
เออ
แอดแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะค
เอ้ยแอดยังไม่แน่ใจเพราะเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
ะ เราก็จะมาจอดรถนะคะ
ให้ขับรถ
เก่งมาก
ที่บริเวณศาลเจ้านะคะ
ให้ขับต่อไป ทำหน้าที่ได้ดีมาก
ศาลเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ หาชื่อไม่
เก่งด้วยนะคัน
นี่นี่นี่ค่ะ
เจอ
ใหญ่ด้วย
ตัวเล่าเอียะ
อ๋อ
ตัวเล่าเอียะค่ะ
ศาลเจ้าต้วยเล่าเอียะนะคะ
ค่ะจอดรถนะคะ
ค่าบริการที่จอดรถ
20 บาทค่ะ
20 บาท
20 บาทค้างคืน 100 บาทนะค
ค่าค้างคืน 100 บาท
อื
ะ
มอืมอืมอืม
ลงมาก็จะเป็นชุมชนเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
มีไอติมตาจรวดค่ะ
ไอติมตาจรวด
เป็นไอติมโบราณค่ะ
เหรอ
ชิมไหมคะ
เราจะมีท้องกินไหมคะเนี่ย
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีที่แล้วค่ะ
เราจะมีท้องกินกันไหมคะ
เอาไหนบอกว่าจะให้ปุ๊กนอนที่
เออในรถ
คาเฟ่ไง
เออ
ที่ไหนอะคาเฟ่อะ
<laughs>
เหมือนเราไปเดินเมืองเก่าที่แถวยุโรป
อ๋อ พอเดินมาตลาดนะคะเราก็จะมีพวกของกินอ่ะ อันนี้เป็นจุด เสี่ยงพื้นที่เสี่ยง <laughs> ขายลอตเตอรี่นะคะ เมื่อกี้ปุ๊กก็จะเห็น เงาะนะคะเขาก็ขายโลละ35 บาท แล้วก็ของขึ้นชื่อเลยหมอนทอง หมอนทองที่นี่ขาย140 บาทกิโลละนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆอ๋อจะเป็นอะไรนะหลวงราชไมตรีเนี่ย เป็น บ้านพักประวัติศาสตร์ของหลวงราชไมตรีนะคะ อืม วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะนะคะ
โดนเย็นแน่ๆเลย
อุ๊ย
เสร็จ5 โมงหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นของขายเป็นกระเทียมดองนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงสำเร็จรูปนะคะนี่ที่สำคัญก็คือตัวนี้ ทุเรียนทอด ทุเรียนทอดของชาวจันทบุรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ เนี่ยป้อมจ๋าตรงเนี้ยสวยค่ะ ป้อมถ่ายไหมคะ ค่ะ ขอตรงนี้นิดนึง โอเคค่ะ ป้อมถ่ายไหมคะเดี๋ยวปุ๊กถ่ายให้ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อ่าอ๋ออันนี้เป็นโรงแรมเหรอ เป็นโรงแรมถ่ายให้คุณป้อมก่อนนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม โอเค อ๋อมันเป็นโรงแรม เอ๊ะรู้สึกว่าร้านรวงเขาจะน้อยลงหรือเปล่าคะ เหมือนกับแต่ก่อนปุ๊บมานี่มันจะเยอะเยอะ ของมันจะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นขนมผิง
หลังหันครบแล้วไป
ฮะ
ต่อ
อะไร
แล้วยังไม่ได้ไปข้างหน้าค่ะปุ๊กอันนี้
อ้าวเหรอ
ได้สุดแล้วค่ะ
อ้าวเหรอสุดแล้วเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวไปข้างหน้าอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดินกลับเดินกลับ
แล้วโบสถ์มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปทางนู้นค่ะ ป้อมไปทางนู้นค่ะทางปากซอยค่ะ
<chuckles> อ๋อเป็นบ้านพักบ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรี
แต่มีห้องพักอยู่ไม่กี่ห้องเองปุ๊กเพราะว่าเราไอ้นี่
อ๋อ
สร้างในรัชสมัยไหนคะ
ต้องจอง ในริมน้ำค่ะ สมัยไหนไม่รู้อิ่มจำพศไม่ได้
เออ
ป้องระวังรถจ้า
อ๋อค่ะ
โอ้
มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
วิดีโอหรือภาพนิ่งคะ
<laughs>
ถ้าวิดีโอจะได้พูด
<chuckles>
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะบนคะไกด์คะ
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นอันนี้ตลาดนี้นานหรือยังคะ
ชุมชนเก่าค่ะ
อ๋อ
ของ
ดูบรรยากาศแล้วก็เก่าจริงนะคะ
เก่าจริง
ขวามือแม่น้ำอะไรคะ
บนขอเอาของบนมาขายต่อเขาได้ไหม เงียบอ่ะมันเงียบมากเลยเนี่ย
บรรยากาศ
เออ
พ่อค้าแม่ค้าก็น้อย นักท่องเที่ยวก็น้อยนะคะ
ตลาดแม่กลองค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเอ็มใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตลาดอัมพวา
อัมพวาคนยังเยอะอยู่ไหมอิ๋ม
ข้าวตัง
ไม่รู้ไม่ได้ไปนานแล้ว
เอออัมพวาปุ๊กก็ไม่ได้ไปนานแล้วค่ะ
เขียนไว้
อันนี้ร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
เฮ้ยไปมาแล้วไม่มีอะไรเลย
9 บาท
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
อืม
ถ้าไปก็ไปเดินตลาดอัมพวาดีกว่า อ๋อไอ้นี่ขายของดีกว่า
เราเคยอยู่ในยุคที่มันรุ่งเรืองสุดๆมาแล้วอะเนาะ
ใช่ใช่
พอมาเจอยุคนี้มันเงียบจ้ะ เงียบบางทีก็ใจหายเหมือนกัน
มีแต่ ขายพวกกับข้าวอ่ะ ขายวัตถุดิบ ผักสด อาหาร
เที่ยวชุมชนยนต์วิถี
อะไรเออหอยดองใช่
หืมดูสิ
กล้วย
กล้วยชาวบ้าน
ก็มีร้านกาแฟ อืม
กล้วยเยอะเลยอ่ะ
ไม่แพงนะเนี่ย
อ๋อมันมีไปทางนู้นอีกเหรอคะบน
หมดแล้วค่ะแต่ว่านะคะ
อ๋อหมดแล้วเหรอคะ
เราจะไปโบสถ์มีแต่บนไม่แน่ใจว่า
อ๋อ
จะเอารถไปดีไหม ถ้าจะไปโบสถ์เนี่ยเราจะถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยว
อืม อ๋อโอเค ป่ะเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ไปโบสถ์ ค่ะก็ต้องเอารถไป
เงียบเหงาเนอะ
ระวังรถกันนะ เดินไป
จ้ะ
ไปตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราเอารถมาก็แล้วกันอย่างนี้ค่ะ
ชุมชนย่านเมืองเก่าริมน้ำจันทบูรณ์
มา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 ถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ
โอเค จ้ะอ่ะบนเข้าไปเลยจ้า
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
มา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  มา
มา
ดู
ดูเงียบเงียบดูเงียบเงียบเหงาเหงา
เงียบเนาะเงียบเงียบ
เยี่ยมมากเลย
สถานที่เที่ยวมันก็ผุดขึ้นเยอะด้วยแหละ
ใช่
ใช่ค่ะ เนี่ยพวกเรามาที่ ถนนริมชนวิถีเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าใจหาย เพราะว่าสภาพของตลาดนะคะคนมาเที่ยว น้อยลงมากเลยค่ะ กลิ่นอายของความเจริญรุ่งเรืองสมัยก่อนเนี่ยมันหายไปหมดเลย
อืม
ร้านรวงก็
ปิดไปเยอะ
มีไม่เยอะปิดไปเยอะ มีน้อย
นักท่องเที่ยวก็น้อย
อืม อ่ะสู้กันต่อไปนะคะ
รถ
ให้กำลังใจกันนะคะ
ตามไปก่อน
ใช่
วิดีโอหรือภาพนิ่งคะ ถ้าวิดีโอจะได้พูด ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะบนคะไกด์คะ อ๋อ เป็นอันนี้ตลาดนี้นานหรือยังคะ ดูบรรยากาศแล้วก็เก่าจริงนะคะ ขวามือแม่น้ำอะไรคะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ที่ไปมาแล้วขอบคุณค่ะลูกสาวลูกชายน่ารักจัง พูดได้ยังเนี่ยโอ้ยน่ารักอ่ะกี่ขวบแล้วคะลูก เนี่ย มีปลาสมอด้วย
เต็มเลย เต็มเลยนะ
เรียนที่ไหนคะลูก เรียนที่ไหน
ตลาดน้ำอัมพวาเมื่อก่อนไปนะคนเยอะมาก
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ก็ หลอมแหลมหลอมแหลม
เนาะ
ใช่
นานหรือยังคะเนี่ย
เมื่อสักเดือนที่แล้วที่ผมไปอ่ะก็ประมาณอย่างเงี้ยคนเดิน
อ้าวเหรอ อ๋อ
พ่อค้าแม่ค้าต้องเรียกซื้อ
จ้ะ
คนรอเข้าอะ
อา เราก็น่าจะจบทริปเที่ยว ตลาดน้ำชนวิถีจันทบุรีเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวออกสองคันนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสงสารมากเลยค่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เปิ้ลออกก่อนอ่ะป้อมจ๋าเชิญจ้ะ
ใช่ใช่มันต้องรอให้เขาถอยก่อน เอาก็ออก
ค่ะ จะมีคันนี้ออกด้วยหรือเปล่าคะ ค่ะจบแค่นี้นะคะ
ออกสองคันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกสองคัน